สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป Situationship นะคะ วันนี้ใช้ไพ่ซานต้าสำหรับนี้เนาะในการอ่านนะคะ คิดถึงคือแบบเพิ่งแกะนางออกมาจากกล่อง <laughs> โอเค ดูซิวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่เคจะเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเคยังไม่มีกำหนดเลยนะคะ ก็ขอพักก่อนแล้วก็ฝากทุกคนติดตามคลิปนะคะ ดูคลิปใน YouTube กันไปนี่แหละเนาะเคก็จะพยายามทำคลิป pick a card อะไรเงี้ยนะคะ หลายๆหัวข้อหลายๆคำถามเนี่ยให้ทุกคนได้เล่นได้ลองดูกันเนาะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ โอเคเริ่มเลยเนาะ Nine of Cups Four of Cups โอเค ตัวเขานะคะค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้กับชีวิตของตัวเองในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้จะออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยนะเขาอะนะหมายถึงเขาอะแล้วก็มีความสุขด้วย เจอเพื่อนเจอคนนั้นเจอคนนี้นะคะแฮปปี้ดีนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะเครู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะรอให้คนคนนี้กลับมาคุยกลับมาง้อจนตอนนี้คุณเลิกรอแล้ว คุณไม่ได้รอแล้ว แล้วก็ไม่ได้เศร้าแล้วไม่ได้โกรธไม่ได้งอนแล้วนั่นเองนะคะ แต่ energy ยังไม่บอกนะว่าตอนนี้ได้คุยกันไหมเหมือนคนไม่ค่อยได้คุยกันมากกว่านะคะ ตัวเขาเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนหรือยังไม่พร้อมยังไม่อยากมีใครนั่นเองนะคะ ในตอนนี้ก็คือชิลๆอยู่เพราะว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนะคะ energy เขานะ ในขณะที่ตัวคุณก็คล้ายๆกันกับเขานะคะ คือคุณไม่อยาก หาปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะ ถามว่าอยากมีแฟนอยากมีความรักไหมเครู้สึกว่าคุณก็อยากมี แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีอ่ะเครู้สึกว่าคุณก็เหมือนคนขอเลือกอยู่คนเดียวแบบไม่เจอคน toxic ไม่เอาคนที่เข้ามาทำให้ใจเต้นแรงตอนแรกแล้วหลังๆก็มาทำให้มีน้ำตาอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่างั้นไม่เอาดีกว่าก็อยู่คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ เวลาเลิกกับใครหรือว่าเลิกคุยกับใครอะค่ะเขาจะไม่ได้บล็อกหรือไม่ได้ตัดขาดอะไรออกไปเพราะเขารู้สึกว่าแต่ละคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือแฟนเก่าอะไรเงี้ยคือทุกคนก็มี history เนาะมีประวัติด้วยกันทั้งนั้นหมายความว่ามีความทรงจำทั้งดีและไม่ดีร่วมกันเพราะงั้นเขารู้สึกว่าทุกคนน่ะเป็นเหมือนบทเรียนแล้วก็เคยเป็นคนสำคัญด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้บล็อกไม่ได้ตัดออกไปจากชีวิตนะคะเพราะงั้นถ้ายังเห็นเขาคุยกับคุณบ้างหรือว่าคุยกับคนอื่นหรือคุยกับแฟนเก่ายังคุยอยู่บ้างอะไรเงี้ยไม่แปลกนะคะเพราะว่าคนคนนี้ เหมือนต่อให้เราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วหรือเลิกคุยกันหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกเป็นเพื่อนหรือเลิกเป็นพี่น้องกัน คนคนนี้มีความคิดประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะเครู้สึกว่า Two of Pentacles เนี่ยคุณเหมือนกับในเมื่อรักมันไม่รุ่งอ่ะก็ขอโฟกัสที่ ตัวเองแล้วก็เรื่องของงานแล้วก็เงินละกันประมาณนี้นะคะ คุณเหมือน คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆเร็วๆนี้นะ หรือว่าคือถ้าทำงานที่เดิมอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่เหมือนกับจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่ทำงานเดิมนะคะ แต่ถ้าเหมือนเพิ่งได้งานใหม่หรือกำลังจะเปลี่ยนงานเนี่ย คุณจะชายมากเลยนะ เหมือนผีเสื้อที่แบบว่ากางปีกออกมาแล้วมีลวดลายใหม่ๆอะไรประมาณนี้คุณจะเหมือนกับ สิ่งที่คุณกำลังจะทำในที่ทำงานนะคะ มันจะทำให้คุณชายหรือว่า มีเสน่ห์หรือว่า เป็นที่จับตามองโดดเด่นคิดภาษาไทยอยู่ตั้งนาน ตัวเขายังไม่อยากเปิดใจให้ใครเลย ทุกคนที่คุยกับเขาตอนนี้เป็นเพื่อนหมด เพื่อนพี่น้อง เพื่อนร่วมงานแค่นั้นนะคะ เค้กยังไม่เห็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคุณกับคนคนนี้เลยอะ เอาจริงนะที่อ่านมาเนี่ย อ่านในฝั่งคุณเนี่ย คุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเลยตอนนี้เหมือนกับ ส่วนใหญ่พยายามที่จะเก็บเงิน หรือว่าพยายามที่จะใช้ชีวิตให้ดีมากกว่า แล้วก็ปัญหาเรื่องเงินไม่มีนะคะ แล้วก็ความทรงจำในอดีตอะไรที่เคยเจ็บในเรื่องเก่าๆเนี่ย ก็ไม่มีเช่นเดียวกันหมายถึงว่าชีวิตคุณก็เรื่อยๆ ตัวเขาเองก็ดูเรื่อยๆ แล้วก็ดูมีความสุข แต่ energy คุณสองคนไม่ connect กันน่ะ ถ้าเป็นคนที่คุยกันอยู่แล้ว แล้วเลิกคุยกันไปหรือห่างกันโดยอะไรก็ตามอะ ตอนนี้ก็คือเหมือน energy มันคล้ายๆจะขาดออกจากกันนะคะ หรือว่า ถ้าอันนี้อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้นะ ที่เขายังไม่ได้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณยังไม่ได้ไปเข้าไปในชีวิตเขาอะไรเงี้ย แต่เค้กมั่นใจมากว่าคนเนี้ยโสด ส่วนตัวคุณน่ะโสด แต่ยังมีนึกถึงอดีตบ้างอะไรเงี้ยฝั่งคุณน่ะ แต่ของเขาอะโสดแบบสถานะโสดจริงๆ โอเค ตัวเขาก็คล้ายๆคุณนะคะ เหมือนพยายามแบ่งเวลาให้ตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ให้เวลากับเรื่องงานเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ย เคสรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คนคนนี้เหนื่อยมามากในเรื่องของงาน ก็เลยพอมีเวลาพักหรือมีเวลาว่างเขาก็เลยเหมือนกับตามใจตัวเองทำอะไรที่ตัวเองแบบอยากทำประมาณนี้นะคะ ตัวคุณน่ะไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนน่ะ คุณมีความสุขมากนะ หลังจากนี้นะคะ อย่างที่เค้กบอกว่ายิ่งเรื่องงานกับเงิน ถ้ามันประสบความสำเร็จมาก คุณจะยิ่งแฮปปี้มาก นะคะ เหมือนกับว่าแฟนนะมีหรือไม่มีก็ได้ขอแค่มีงานทำมีข้าวกินที่อร่อย มีตังไปช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ย คุณก็คือแฮปปี้แล้วนะคะ โอเค เค้กเจอจุดเชื่อมต่อแล้วเลข7เลข7เนี่ย อย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าอันนี้เป็น energy คนใหม่ๆเนี่ย มันจะต้องไม่มีไพ่ช่วงแรกๆขึ้นมา แต่ช่วงแรกๆขึ้นมามันเหมือนกับ เหมือนคุณรู้จักคนคนนี้อยู่บ้างแล้ว แต่ energy มันขาดจากกันนะคะ เพราะงั้นเค้กขออ่านไปในทางที่เคยรู้จักกันแล้วแบบนั้นดีกว่านะคะ เขาเคยทำอะไรที่ คล้ายๆกับ ปิดบังเหรอไม่เชิงปิดบังใช้คำว่าบอกความจริงไม่หมดแล้วกันเพราะเครู้สึกว่าเขาบอกคุณอยู่ แต่คุณอาจจะตั้งใจฟัง หรือไม่ได้ตั้งใจฟังหรือไม่ได้ pay attention to the red flag ที่เขาพยายามบอก ความหมายคือเขาทำอะไรที่เมื่อคุณมารู้ทีหลังคุณเสียใจจากการกระทำนี้ แล้วคุณก็รู้สึกเสียใจบางอย่างที่ว่าทำไมเขาไม่บอกคุณให้หมดทำไมบอกแค่ความจริงแค่บางเรื่องแล้วทำไมไม่พูดเรื่องนั้นทำไมไม่พูดให้หมด ประมาณนี้เมื่อในอดีตนะคะ คนคนนี้ นิสัยอะ ความคิด ประวัติของเขาอดีตของเขามันลึกกว่าที่คุณรู้คนคนนี้เป็นคนที่ดีฟเหมือนเวลาเราปอกหัวหอมอะค่ะ แกะออกมามันก็จะมี layer layer ใช่ไหมมันจะมีเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยเมื่อคุณทำความรู้จักคนคนนี้ไปเรื่อยๆคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นพูดไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดยิ่งทำความรู้จักคุณจะย่อมเหมือนแบบแกะเปลือกหอมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะ เพราะงั้นน่ะณช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเคยบอกอะไรกับคุณน่ะ เขาโอเคที่จะบอกแค่นั้น ไม่ใช่ว่าเขามีความตั้งใจที่ว่าเขาอยากปิดบังหรืออะไรไม่ใช่นะคะแต่ว่า ระดับความสนิทเลเวลความไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันก็เลยทำให้เขาเหมือนพูดแต่พูดไม่หมดเขาไม่ได้โกหกนะ energy ไม่ใช่คนโกหกนะคะคนคนเนี้ย ประมาณนี้เท่าที่เค้กบอกได้เขาเนี่ยในฝั่งของคุณเนี่ย เหมือนคุณน่ะ เคยรู้อะไรบางอย่างมาในอดีตแล้วพอเวลาผ่านมาก็เหมือนรู้เพิ่มทีละนิดทีละนิดนะคะอาจจะรู้เพราะดูดวงหรือรู้เพราะเขาพูดเองหรือรู้เพราะคนอื่นก็ตาม พอคุณได้รู้เนี่ย คุณรู้สึกว่ามีความคือคุณได้รู้หลายๆเรื่องมาแล้วเนาะแต่มันยังมีอีกเรื่องนึง ที่ คุณยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่ค่อย ไม่มั่นใจกับข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่เกี่ยวกับคนคนนี้ว่า ไอ้สิ่งเนี้ยเรื่องเนี้ยมันจริงหรือไม่จริง คุณ ถามว่าอยากรู้ไหมก็อยากรู้ แต่ไปสืบเสาะหาโหยหาความจริงหรือคำตอบเรื่องนี้เรื่องเดียวนี้ไหมก็ไม่ คุณเหมือนอยู่ในที่ของตัวเองแล้วรอเวลามากกว่าว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบเรื่องนี้หรือได้รู้เรื่องนี้เกี่ยวกับคนคนนี้ แต่เครู้สึกว่าคุณสองคนคุยกันน้อยหรือแทบจะไม่ได้คุยเลย เคอยากรู้ว่าเขายังนึกถึงคุณอยู่ไหมคะ เขาคิดเรื่องคุณอยู่ Hermit นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาใช้เวลาอยู่คนเดียวนะ ถ้าออกไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกเนี่ยแค่กินข้าวแล้วกลับมาแล้วอยู่คนเดียวส่วนใหญ่จะเลือกอยู่คนเดียวนะคะแต่มันจะมีช่วงเวลาที่เขาออกไปข้างนอกไม่ใช่ไป hang out ไปดื่มหรืออะไรแต่เหมือนไปกินข้าวมากกว่าเหมือนเป็นสังคมที่ต้องสนิทกันมากๆเขาถึงไปอะไรอย่างเงี้ย แบบไปเจอเพื่อนสนิทหรืออะไรเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะแล้วคุณล่ะ Ten of Pentacles คุณรู้สึกว่าโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์หรือเป็นไปได้อะความเป็นไปได้ระหว่างคุณกับเขามันน้อยมาก อะไรเงี้ยโอกาสมันน้อยมากแบบ 10% อะไรเงี้ยหรือแทบจะเป็นศูนย์ในความรู้สึกคุณ แต่ไม่ว่ามันจะได้พัฒนาต่อหรือจะได้เริ่มต้นอะไรกันไหมอ่ะคุณก็ยังอยากรู้เรื่องเรื่องหนึ่งอยู่ดีเป็นเรื่องที่รู้ไม่หมดหรือรู้มาบ้างแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยถูกต้องไหมเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ คุณจะไม่ได้คำตอบจากคุณจะไม่ได้คำตอบจากปากเขาหรอกนะคนคนนี้จะไม่พูดนะคะในเรื่องที่คุณอยากถามอะเขาจะไม่บอก เป็นนิสัยของเขาน่าจะเป็นแบบ ถ้าอยากพูดอยากบอกอะไรจะบอกเอง จะวัดจากความไว้ใจความเชื่อใจเลเวลความสนิทระยะเวลาที่รู้จักกันเขาจะวัดแบบนั้นเขาถึงจะเหมือนเป็นคนคิดก่อนพูดคิดก่อนทำระวังทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวของตัวเองอะเขาจะไม่เปิดเผยมากให้ใครรู้เป็นคนที่ค่อนข้าง private นะคะ ตัวคุณอยากจะหยุดคิดเรื่องเขาแล้ว อยากหยุดคิด แต่ว่า เหมือนยังทำไม่ได้ รออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะตัดคนคนนี้ออกจากหัวตัดออกจาก ห้วงความคิดได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณรู้สึกว่าโอกาสที่จะได้ไปต่อกับคนคนนี้มันน้อย แล้ว มันไม่ได้อะไรอะค่ะประมาณนั้นน่ะ ช่วงนี้คุณเริ่มใช้สมองมากกว่าหัวใจแล้วนะเมื่อก่อนคุณอาจจะใช้เรื่องใจมากกว่าเวลาคิดเรื่องคนนี้นะคะ เนี่ยเพราะว่าในอนาคตอะคุณต้องการคนที่คบหากับคุณได้ดูแลใจคุณได้ เปิดเผย มีอนาคตร่วมกันอยากแต่งงานอยากใช้ชีวิตคู่อะไรเงี้ยคือคุณต้องการคนที่ชัดเจนกันได้ไม่ใช่คนที่คลุมเครือแล้วแบบ เสียเวลากันไปเปล่าๆเป็นปีๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์เลยอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ เค้กรู้สึกว่าเขายังไม่ลืมคุณน่ะแต่เขาจะใช้ความเงียบใช้เวลาของเขาตรงเนี้ยไปกับการคิดการทบทวนอะไรของตัวเอง Energy มันก็จะ เหมือนที่เค้กเคยอ่าน situationship มาอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณ เริ่มหันไปทางอื่นมองหาคนอื่นๆเพื่อที่คุณจะได้เจอความสัมพันธ์แบบเนี้ยความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงได้เปิดเผยได้ชัดเจนกันได้พูดกันตรงๆได้อะไรเงี้ยเมื่อคุณเริ่มมองหาเขาจะเริ่มหันกลับมาหาคุณ เหมือนจะเริ่มหันกลับมาแบบเอ้ยจะไปไหนอ่ะจะ move on แล้วหรอเฮ้ยไม่สตั๊กอยู่ที่เราแล้วหรอไม่ติดอยู่ที่เราแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปิดใจใหม่เมื่อไหร่ปุ๊บ แล้วรู้ถึงหูเขาหรือเขาเห็นบนสื่อโซเชียลเขาจะกลับมาในชีวิตคุณทันที แต่ในขณะที่คุณยังไม่ได้เปิดเผยว่าคุณคุยกับใครหรือมีคนใหม่หรือยังอะ energy เขาเหมือนกับ energy เขาไม่ได้อยู่ที่คุณน่ะ ความสนใจหรืออะไรเงี้ยเขาไปอยู่ที่อื่น แต่เมื่อคุณ หันไปมองคนอื่นที่เข้ามาแล้วพร้อมจะรักคุณ พร้อมที่จะไปกินข้าวคุณ พร้อมที่จะเดินจับมือคุณในที่สาธารณะหรืออะไรเงี้ย เขาจะกลับมาทันที กลับมาทำไมคะไหนดู กลับมาแบบกลับมาในเชิงที่เหมือนกับว่า เอ้ย เป็นไงบ้าง สบายดีไหม ว่างหรือเปล่าไปกินข้าวกัน อย่างเงี้ย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ก็ปล่อยเงียบ ไม่คุย ไม่ดูแล ไม่สนใจ แต่เหมือน energy ที่เขาให้คุณน่ะ หรือถ้าเขาไปกินข้าวคุณใช่ไหม แล้วมีคนถามว่า เฮ้ย ไปกินข้าวกับคุณน่ะ จริงๆแล้วเป็นอะไรกันหรอ อะไรเงี้ย เขาก็ตอบเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง อย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ เขาไม่อยากให้คุณ move on จากเขานะ เขาไม่อยากให้คุณ move on จากเขา ไม่รู้แหละว่าเขารักคุณหรืออะไรยังไงกับคุณไหม แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคือคุณ move on จากเขา เพราะงั้นนะมันไม่แปลกที่เมื่อคุณจะมีคนอื่น เขาจะกลับมาดึงคุณไว้นะคะ พอดึงไว้แล้วถามว่าจะชัดเจนมีสถานะอะไรไหม จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมก็ไม่ ก็จะดึงไว้ในฐานะคนคุยพี่น้องมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ย ซึ่งตัวคุณนะคุณรู้สึกว่า ไม่เอาอ่ะ ไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ แบบที่ไม่มีชื่อเรียก คุณต้องการความชัดเจน Queen of Pentacles เนี่ยคือ ขั้นสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น Empress หรือว่า ใช้คำว่าเป็นผู้หญิงโสดหรือผู้ชายโสดหรือคนโสดที่ก่อนจะแต่งงานนะคะพร้อมแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินอะไรเงี้ย พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้ว พร้อมที่จะมีคู่ชีวิต เพราะงั้นน่ะ ถ้าเขาแบบ indecisive หรือไม่ตัดสินใจแล้วไม่เลือกคุณแบบให้มันชัดเจนน่ะ คุณก็จะไม่อยู่กับเขานะ คุณก็จะปีนบันไดหนีเขาไปอยู่ดี เพราะ มี Soulmate หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แบบนี้เลย แล้วพอเข้ามาแล้วอะ เค้กรู้สึกว่า คนคนนี้จะดีกับคุณแบบที่ปฏิเสธไม่ได้ ความดีมันไม่ได้ทำให้ใครรักกันหรอกนะ แต่ว่า คนเราหัวใจมันเปลี่ยนกันได้ค่ะ เวลาที่เราเห็นใครมาทำดีหรือว่าจริงใจกับเรามากๆอะ วันนี้เราอาจจะไม่รักเขาแต่วันหน้า เค้กมั่นใจว่าคนคนนี้ทำให้คุณรักเขาได้ ไพ่ใบสุดท้าย Eight of Pentacles นะคะ คือมันกลับหัวด้วย หมายความว่า ถ้าหากคุณตัดสินใจแน่วแน่ว่าคุณจะเลือกเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ ลองเปิดใจศึกษาดูใจกับคนใหม่ที่เป็นคนนี้เนี่ย คุณ อย่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ใจอ่อนกับคนเก่านะ อย่าเปิดโอกาสให้คนนี้ ถ้าเลือกแล้วก็เลือกทำให้มันชัดเจนนะคะ มากไปกว่านั้นแค่ขอดู Eight of Pentacles Emperor กลับหัว โอเค คือตัวคุณน่ะ ถ้ามีความสนใจในคนนี้ คนใหม่เนี่ยนะคะ เริ่มต้นได้เลย เพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หรือในช่วงเร็วๆนี้ในปี 2 ปีนี้อย่างเงี้ย คนคนเนี้ยที่อ่านไพ่มาแต่แรกเนี่ย เขายังไม่คิดที่จะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์กับคุณหรือกับใคร เพราะตัวเขาไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใคร ไม่พร้อมที่จะใช้คำว่าแฟนกับใครทั้งนั้น อยากอยู่เป็นโสด เหมือนไพ่ใบแรกที่เป็น Nine of Cups อะเหมือนอยู่คนเดียวก็ดีแล้วไม่มีปัญหาดี พอมีแฟนแล้วมีเรื่องดราม่างี่เง่านั่นนี่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และ Emperor กลับหัวเขาไม่พร้อมที่จะเป็นสามีหรือภรรยาใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รักอิสระ เพราะงั้นน่ะ ถ้าคุณอยากที่จะ ก้าวไปสู่จุดที่แต่งงานมีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เค้กมองว่า Soulmate คนเนี้ย ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาเป็นคนคนนั้นให้คุณได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะอยากเลือกเขาไหมนะคะ ถ้าให้ confirm นะคะ ฝั่งคนคนนี้ฝั่งคน เขาเนี่ยนะคะ คนเก่าคุณเนี่ย หรือคนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย มีโอกาสเช่นกัน ที่จะเป็นคนธาตุน้ำอีกเหมือนกัน หรือว่ามีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่คนนี้เป็นคนละคนนะคะ มากไปกว่านั้นคือ ที่บอกได้คือคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ใกล้คุณ เป็นคนที่คุณจะรู้จักได้จากเพื่อน มีเพื่อนร่วมกัน เพื่อนที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่ เชื้อชาติสัญชาติเดียวกันอะไรประมาณนี้ มากไปกว่านั้นคือที่ confirm ได้อีกว่าเนี่ยคือเรื่องของคุณคือตัวคุณน่ะมีธาตุดินอยู่ในตัวเองนะคะ ก็คือพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในตัวคุณเองก็คือเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นั่นเอง ประมาณนี้นะคะ เรื่องราวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ